ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านสอพ่วงข้างยโสธรเช่นเคยนะครับ ก็จะมารีวิวตัวพ่วงข้างที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็ลูกค้าสั่งพิเศษนะครับ เป็น รุ่นเล็กนะครับทำขายของนะครับ ลูกค้าไม่รู้ว่าจะไปขายขนมอะไรนี่นะครับ ผมก็เลยจัดตามสเปคลูกค้านะครับ ตัวรถก็เป็นรุ่นราคา 2,800 นะครับ ราคาส่งยัง หมายถึงว่า ราคายังไม่รวมจัดส่งนะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็น ขนาดเฉพาะข้างใน 60 ยาว 100 นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็เป็นขนาดเริ่มต้น ตัวนี้ผมทำอะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมจะมา อธิบายให้กันฟังนะครับ ตัวนี้ก็เสริมเป็นตัวถาดนะครับถาดวางขนม ถาดวางของนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างบนก็ปิดถอดออกได้นะครับทำเป็นขายึดถอดออกได้เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ขายึดถอดออกได้ แยกได้นะครับ ทุกชิ้นแล้วก็ ตัวด้านท้ายนี่นะครับ ตัวด้านท้ายทำเสมอตัวพ่วงนะครับ ตัวนี้ก็แยกชิ้นถอดออกได้นะครับ ตัวนี้ตัวพิงหลังจากเดิมนะครับ มันสูง ลูกค้าก็เลยให้เอาลงนะครับ ให้เอาลง แล้วส่วนฝาท้ายก็ยังเปิดได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวฝาท้ายก็ยังอยู่เหมือนเดิม ตัวนี้คือลูกค้าเผื่อจะไปใช้งาน ไม่ขายของแล้วก็จะเอาตัวชุดนี้ออก ก็จะเป็นพ่วงข้างเหมือนเดิม ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ request เข้ามาประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวโช้คก็ swing arm ก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นโช้คใหม่ arm เป็นเหล็กทำเองนะครับ ก็รับประกันนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ วงล้อก็เป็นเหมือนเดิมตามคลิปทั่วไปที่อธิบายไปนะครับ ส่วนตัวติดตั้งนะครับ นี่เลยครับ ผมจะ ดัดเหล็กขึ้นรูปตามลักษณะของตัวรถนะครับ เทียบกับรถแล้วนะครับนี่ครับ ดูด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ก็ยึด เข้ากับ นี่นะครับ ตัวน็อตกันตกครับ แล้วก็จุดแรกนะครับ จุดท้ายแล้วก็มาจุดที่2นี่ครับ จุดกลางนะครับ ตัวนี้ยึดเข้ากับขาตั้งเดิมนะครับถอดขาเดิมบอกแล้วมันจะมีรูนะครับทำน็อตยึดใส่ นะครับทำน็อตยึดใส่ <coughs> ตัวนี้นะครับ แล้วก็ จุดที่3นะครับ เป็นด้านหน้า ด้านหน้า ดูจากตัวรถก่อนนะครับมานี่นะครับ แล้วก็มาทำหัวน็อตใส่อย่างนี้นะครับ เราจะเชื่อมน็อตตัวเมียฝั่งนี้นะครับเชื่อมน็อตตัวเมียนะครับแล้วก็เอาน็อตร้อยนะครับ ครับ ส่วน ตัวแผงคอนะครับผมเห็นลักษณะรถลูกค้ายังใหม่ผมก็เลยเสียดายผมจะไม่เจาะปกติผมทำผมจะเจาะตรงนี้นะครับ เจาะตรงคอนะครับแล้วก็เชื่อมใส่กับ ตัวถังรถนะครับ ตัวนี้รถลูกค้ายังใหม่ผมก็เลย ทำเป็น ตัวจับยึดน็อตนะครับ ตัวจับยึดน็อตใส่ ตัวนี้ต้องเอารถมาเทียบนะครับถ้าให้ผมทำเลยมัน ตัวรูน็อตมันจะไม่ตรงนะครับตัวรูน็อตนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับมันจะไม่ตรงตัวนี้ต้องเอารถมาเทียบนะครับ แต่ ก็ถ้าลูกค้าอยากให้ทำให้ก็จะ พอทำได้อยู่ครับแต่ต้องไปเจาะรูน็อตเอง ครับไปเจาะรูน็อตตัวนี้เองแล้วก็ ฝั่งนี้เองแล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อให้รูน็อตมันตรงนะครับถ้าใครอยากได้นะครับตัวนี้นะครับ ก็ผมทำดูแล้วมันก็แข็งแรงอยู่นะครับแข็งแรงดี ทีแรกผมก็คิดว่ามันจะไม่แข็งแรงแต่ทำดูแล้วมันแข็งแรงดีนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็น เหล็กทำพ่วงนะครับเหล็กขนาดเริ่มต้น ตัวนี้มันจะทำง่ายหน่อยแล้วก็ตัวนี้ที่เรายึด เหล็กแบนนะครับแป้นจับนะครับตัวนี้ผมใช้เป็นเหล็ก ค่าน้ำเงินหนา2 มิลนะครับ เพื่อกันฉีกตามรอยเชื่อมนะครับผมก็เลยใช้เหล็กหนาหน่อย ครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงด้วย ครับถ้าเป็นเหล็กบางไปเดี๋ยวกว่าตรงนี้มันจะฉีกนะครับผมก็เลยใช้เป็นเหล็กหนา รับประกันครับไม่ฉีกแน่นอนครับ โอเค ผ่านไป ครับสำหรับตัวติดตั้งนะครับ เดี๋ยวมาดูไกลๆกันเลยครับ นี่เลยครับ รูปทรงนะครับ รถใหม่ๆ ก็รอลูกค้ามารับอยู่นะครับ นี่เลยครับ รอลูกค้ามารับอยู่ เดี๋ยวผมจะไปขี่ให้ดูนะครับ ตัวขี่นี่ครับ แต่ซึ่งผมไปถ่ายมาแล้วครับถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอมาแล้วนะครับ ตัวน็อตคอนะครับน็อตคอผมไม่ได้ตึงเข้านะครับ เป็น เดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ครับคอนี้จะเบาเดิมไม่ได้ตึงเข้านะครับ เดี๋ยวก็ไปรับชมวิดีโอกันเลยครับ แล้วผมจะให้ช่างอีกคนนั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ผมนะครับ ที่ผมไปขับมาแล้วก็ความเร็วอยู่ประมาณ 60 นะครับ ความเร็วอยู่ 60 ก็ขับมือเดียวได้ ก็ถือว่าโอเค เดี๋ยวผมจะบอก สูตรก็ สำหรับผมนะครับ ช่างหลายๆคนก็คงจะทำอยู่ นี่ครับ ดูล้อนะครับ ดูล้อหลัง กับล้อหลังเนี่ยนะครับ ยิ่ง ล้อพ่วงเนี่ยนะครับ ยิ่งเข้ามาใกล้ล้อหลังเท่าไหร่นี่ครับ ก็จะดีมากเลยครับ มันจะขับง่ายนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้สูตรมาจาก ลูกค้าที่ ของพี่เจนะครับ ลูกค้าที่สั่งพ่วงผมไปนะครับ ที่สั่งไปขายครับทีละ10-20 คัน ตัวนี้เลยครับ พอดีเลยครับ ลูกค้ามารับพอดีเลย <laughs> เดี๋ยวไปชมคลิปขับรถก่อนนะครับ โอเคครับผม ถ่ายเห็นข้อน้ำอยู่ ประมาณ นะครับ เดี๋ยวจะมาเอา ทาแกล้งนี่สิ ครับผมเดี๋ยวจะมารีวิวพ่วงข้างครับทำเสร็จเมื่อกี้นะครับ แบบไม่ดึงคอเข้านะครับ ก็เดิมๆเดี๋ยวไปขี่กันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ ก็ เดี๋ยว จับดีๆเด้อซางเด้อ
ครับ
ครับ อันนี้ปล่อยมือเดียวครับ ก็ประมาณ40-60ไม่กล้าขี่เร็วครับเป็นทางบ้าน เดี๋ยวไปดูกันยาวๆกลับคืนนะครับครับ กลับรถก่อนนะครับ ครับปล่อยมือนะครับมือเดียวนะครับมือเดียว เบาเลยครับ นี่มีสายนิดๆนะครับ ตอนนี้ความเร็วอยู่40ครับ ถ้าทำความเร็วขึ้นเรื่อยๆครับ50แล้วครับ ตอนนี้ก็60ครับ ยิ่งเร็วยิ่งนิ่งครับ ระยะทางมันสั้นนะครับก็แค่นี้ก่อน เอากด stop